เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้ก็นี่กูลิโกะนะ เป็นไอติมรสนมนะครับ white sauce ช็อกโกแลตนะ นี่ พาลิเต้กูลิโกะ นะเป็นแบบนี้ เปิดออกมาก็เป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้ มีฝากัน ด้วย แบบนี้ นะ หวานหวาน หวานหวาน เป็น นมนะ แล้วก็ราด white sauce นะ รอบๆ เหมือนราดช็อกโกแลตอ่ะ หวาน หอม หวาน หวานประมาณแบบ นมข้นนะครับ หวานประมาณแบบนมข้น นิดนึง แต่ไม่ถึงกับนมข้นเลยนะ ครึ่งหนึ่งของนมข้นแล้วกันนะ หวานประมาณนั้น ไม่ได้หวานมากนะ แล้วก็ตัว เวเฟอร์เนี่ยจะเป็นนิ่มๆนะครับ เป็นนิ่มๆ ไม่ได้เป็นกรอบๆนะ เป็นแบบนิ่มๆ หวานหอม นะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ใครสนใจก็ไปลองดูเองแล้วกันนะครับ นี่ วันนี้น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะ มาจากญี่ปุ่นหรือเปล่า ประมาณนั้น นะ เป็นภาษาญี่ปุ่นมาเลย ก็ประมาณนี้ครับ